เอกกี้ ซียู สวัสดีครับ
เอานั่งมาวันก่อน
คลิปนี้ก็กลับมาพบมาเจอกับทีมงานคุณภาพลนลานการช่างอีกแล้ว FC นะครับ
เอาหมอะไรหมอะไรที่ไง
ได้ครับแล้วแต่ครับหัวหน้า นะงาน
บล็อกนี่สวยบล็อกมาตรฐานดีกว่า
ทุกอย่างดีอันนี้ร้านนี้ผมชอบบล็อกเขา ผมไปดูมาหลายร้านแล้ว <laughs> คือบล็อกเขาคุณภาพดี แน่นปึ๊กเลย บล็อกแน่นเลย ของดีเลยหนักอึ้งเลย
บล็อกเขาแน่น
แน่นแน่นแน่นใช่ดิ
โดนน้ำหรือเปล่าก็เลย
ไม่
เฮ้ยตรงนี้มันโคเบาเข้ามาเลยนะ
ตั้งแต่แรกแล้ว
มันเบามาแล้วนี่
เฮ้ยอันนี้มันต้องตัด
เว้าตรงนั้นเว้า
ใช่ไหม
ตัด
ผมก็นึกว่ามันพอดีก้อน
มาเดี๋ยวตัดให้
โอ้
ก่อน
ผมไปฝั่งนี้ดีกว่า
คุณต่อหน่อยก้อนนั้นนะ ปุ๊บประมาณนี้ ประมาณครึ่งนี้ ตัดอิฐ
ซ้อมไว้ทำงานให้กับสังคม
ก็ขอบคุณมากๆที่มาช่วยนะครับ หลังจากต่างคนก็ต่างมีภารกิจเนาะ นะครับว่างเว้นเราก็มารวมทีมกันแบบนี้แหละครับ FC นะครับ ถ้าทุกคนมีงานก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า เราแยกย้ายกันเติบโต <laughs> เห็นไหม จังหวะดีเราก็มารวมกัน นะครับ เป็นเรื่องธรรมดา ฮึบอ่ะ ขอเปลี่ยนใบก่อน FC อ่ะ ตัดให้กับ ทีมงานก่อนนะครับ นี่ ฮึบ พี่บ่าวสุดยอดห้องน้ำพี่ ผมไม่ฉาบนะ
เรื่องคุณ
<laughs> ขอเนียนๆนิดนะพี่นะ
ผมมัน
ไม่ผมไม่รีบนะผมไม่รีบนะ
ไม่สไตล์ผม
<laughs> ผมไม่รีบนะ บู๊ยเอามือเคาะ คือเก่งเถอะล่ะ นี่ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ พอได้อยู่
ไปเช้าเลย น้ำลายเนาะ มีบอกใช่ไหมเดี๋ยวเคลียร์ให้
เคลียร์ให้หน่อยเคลียร์ให้หน่อย โอ้โห ถ้าได้ผู้พี่มาเนี่ยงานผมเสร็จไปแล้วเมื่อวานเนี่ย
รีบไปไหน
โอ้โห
ห้องน้ำมีใช่ไหมเหรอ
มี โหสุดยอด FC เดี๋ยวผมตัดอิฐไว้ให้กับ
เป็นให้กำลังใจ
เอาคนทำดีลองชมสิ
โอ้โหตกล่างสอง อันนี้ก็ คิดมา สับนี้ไปแล้วสับนี้เดียวพอ
ฮะ
สับนี้เดียวพอก่อน
คอนไปไหน คอนไปไหนเอ่ย โอเคมันปิงซิง
ไปตัดตัวนี้ให้หน่อยนะ
ตัดอีกอ่ะ
ต้องไปตัดออกมามันแคบ
อือฮึ สองก้อน
นี่ว่ะ
ได้อยู่เนาะตัดเล็กไปสั้นไปเดี๋ยวเขาเชื่อมอีก เพราะว่าอ๋อต้องตัดเพราะว่ามันชนตรงนี้เนาะ รู้แล้ว ชนท้ายตรงนั้น
ถามว่าเก่งไหมก็ไม่เก่งมั่วๆได้อยู่
<laughs> ค่อนข้างที่จะเก่งเลยเหรอ
ก็ทำตามภาษานี่แหละ
อ๋อ
จ้างเขาหน่อย
บอกฮ้อนอบอ้าวนะครับ
ชำนาญ
แต่แล้ววิชามา <laughs> คอยระยานวิชามานเจ้าขนาดเดียวพี่
เดี๋ยวผมนั่ง การก่อห้องน้ำห้องนี้ผมนับถือพระเจ้าจริงๆไม่มีเชือกเลย
เดี๋ยวมันบานข้างบนหน่อย เดี๋ยวบานข้างบนนะ
บานทั้งบานทั้งหุบบ่
บานจมูก แต่ทำไมจะบานขึ้นมา
บานบ่บานบนบ่
นี่อ้าข้างบน
เป็นไปได้ยังไงก่อแบบไม่มีเชือก
ไม่ต้อง
เจ้าจริงๆพวกคุณ
จะมา นี่จะมาเสีย
คุณก็ขยันเนาะขยันไปเล็งเนาะ
อย่างเล็กแหละ
ไม่เล็งอีกซะด้วยโอ้ตายเลย
ตาจบ
สายตาดีบ่ ยังพอได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวไหนหลังนี่ก็
<laughs>
มันไม่ใช่ห้องน้ำเรา
แล้ว เอาไม่ใช่ <laughs> ทำไปเลยไม่ใช่ของเราใช่ไหม
หายใจจริง
เออ